เป๊ะ
เอาอยู่ครับ
เป๊ะเจอเจอ
ไลฟ์นะครับ
เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมพี่นี่อย่างเป๊ะ
ผมพี่นี่ยังเป๊ะ เป๊ะเสร็จเดี๋ยวจะดับเป๊ะให้
ธรรมศาสตร์หลงเรื่องนี้คงไม่ต้องเอ๊ะ
ถ่ายรูปครับ
วัน
ฮัลโหลสัมภาษณ์
ชูหนึ่ง One Bangkok
เอามาเด็กจ๋าจริงๆเด็กๆจ๋าพูดถึงวันนี้หน่อย
อ่าเริ่มแล้วเหรอครับ
มาร่วมร่วมแล้วเริ่มเริ่มเลยเริ่มเลย
แนะแนะแนะนำตัวก่อนนะแนะนำตัวก่อน
อ่ะได้ได้ได้อ่ะ
ว้าว
เปิดเลิกเปิดเลิกเปิดเลิก
one two three ATLAS สวัสดีครับพวกเรา ATLAS
อะไรตบมือครับตบมือตบมือ
ว้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Boost Energy Boost Energy
บูธตอนนี้ที่นิดหนึ่ง
พูดถึงวันนี้หน่อยเรียกว่ามาร่วมงานของ
ครับผม
One Bangkok
อ่า
เป็นไงบ้างความรู้สึกพี่จู
เรียกได้ว่าตื่นเต้นมากๆเลยครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของ
ใช่
One Bangkok เลยที่มีงานสงกรานต์เพราะปีนี้เป็นปีแรก
อ่า ครับผม
อ่าแล้วก็มี ATLAS ได้เล่นเพลงเป๊ะที่นี่ที่แรกด้วยเอ้ย
ใช่
อะไรใหม่ๆแรกๆเสมอ
อ่า
เอ อวันแสดงว่าวันนี้เตรียมโชว์พิเศษมาเยอะเลย
ก็นี่แหละครับพิเศษสุดๆเลยอ่
ใช่
อาจจะไม่เยอะมากในส่วนของโชว์พิเศษแต่
า
เออ
ว่าสนุกแน่นอน
เออ อ่
ใช่ครับ
แต่มีเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยไปด้วย
า
ใช
ครับผม
ใช่ครับ
่
หรือเปล่าวันนี้มีใช่ไหม
มี
ใช่มีครับมีครับ
มีครับมีครับ
เอาพูดถึงเพลงใหม่หน่อยเพลงเป๊ะ
ครับผม
ครับ
ใช่ไหมอ่ะเป็นยังไงบ้างเพลงนี้
เพลงใหม่นะครับผมก็มีเพลงที่มีชื่อว่าเป๊ะนะครับผม
เป๊ะ
อ่า
ก็จะเป็นความแบบขายความ ATLAS
ใช
เอ่อเวลาฟังไปดู MV ไปรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละ ATLAS เออ
เออ
โคตรจะ ATLAS เลยอยาก
ใช่
คือขนาดคนที่
ให้คนฟังรู้สึกอย่างนั้น
ใช่คนที่ถ่ายเองถ่าย
เออ
MV เองอ่ะ ดู MV เองแล้วก็คือยังขำอยู่เลยครับผม
อ่าใช่ครับ
เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยให้ลองไปดูนะครับบอกเลยว่า
เออ
อ่
ตลกมาก
หลายๆหลายๆคนดูแล้วหมั่นไส้
า
ๆเฮ้ย
อ่ะเราขำเหรอ
ถาม
ไม่หวั่นไส้
นิดหนึ่งนิดหนึ่งมีมีภูมิเล่นมีภูมิอุ้มนี้ด้วยตัวเฮีย
ใช่
ตัวเฮีย
ตัวเฮีย
นี่เราเป็น
ตัวเงินตัว
ตัวเฮีย
คนสอนเองด้วยไหม
ทอง
ใช่
ครับผม
จริตของแต่ละคนคุณเป็นคนสอนหรือเปล่า
คือเรียกได้ว่าจะบอกว่าทุกคนมีความหลงตัวเองอยู่แล้ว เออคือเพลงนี้จะแบบหลงตัว
แต่พี่ภูมิคือที่สุดปะ
เป็นคนที่สุดก็เลยได้ลองท่อนนั้นครับ
เออ
เออ
แต่จริงไม่ยากไม่ยากเพราะอย่างที่บอกว่า character ของแต่ละคนอ่ะมันค่อนข้างตรงกับเพลงนี้อยู่แล้วครับผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าออกมาได้ดีแล้วก็สนุกมากครับ
ใช่
ก็เรียกว่าเป๊ะกันทุกคน
อ่าแน่นอน
โคตรเป๊ะครับผม
อืม เพลงนี้มันเล่าถึงอะไรบ้างที่แบบ
อืม
จริงๆมัน
เราเราถึงตัวเองเลยครับไม่มีอะไร
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ความเป็นตัวเองเลย
จริงๆเพลงนี้ไม่มีอะไรเลย
มี
อยากจะพูดถึงอวยตัวเองอย่างเดียว
ความมั่นใจความ
เออ
เรามีอะไรเราหล่อเราเท่เราเป๊ะเรา
มั่นใจล้วน
เรามั่นใจ
เรามั่นใจ
คือเรามั่นใจเราหลงหลงตัวเองครับ
เออ
ใช่
ผมมี
เพราะว่า
ข ขนาดเราล้มเรายังเป๊ะเลยอ่ะ
ที่ผ่านมาคนจะชอบบอกว่า ATLAS มีแต่เพลงอกหักจีบเขาไม่ติดอะไรเงี้ย
เออ
เป็น feel แบบ
เออ
negative บ้างอะไรเงี้ยรอบนี้เลย
อืม
positive แบบสุดๆไปเลย
ใช่
แต่
เออ
เออ
positive กับตัวเราเอง
ใช่ครับ
อ่า
ไม่เกี่ยวกับคนฟัง
มันเรียกว่าเรียกว่าถึงเวลาสร้างตัวแล้วสร้างตัว
ครับผม
เออสร้างตัวตน
เออ เอาพูดถึงบรรยากาศการถ่ายทำ MV หลายๆคนบอกว่าโอ้ยเป็น
ครับผม
MV ที่แบบภาพสวยมาก
อุ้ย
อ่าขอบคุณมากครับ
อะไรอย่างเงี้ยการถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
สำหรับ
ขอบคุณมากครับ
บรรยากาศ
สำหรับผมนะครับ การถ่ายทำสนุกมากๆรู้สึกว่าเป็นตัวเองมากๆครับผมตอนถ่ายแล้วคือแบบว่ารู้สึกไม่เหนื่อยเลยรู้สึกอยากจะถ่ายต่อไปเรื่อยๆเลยครับผม
อืม เพราะอะไรทำไมถึงไม่เหนื่อย
อ่า
รู้สึกว่าเพลงเพลงนี้มันเป็นตัวเองอะครับ
เพราะเป็น
ใช่แล้ว
รู้สึกว่าแบบ
เพลงนี้มันจอยเพลงนี้มันจอย
ใช่และที่สำคัญคือผู้กำกับคือพี่หลุยส์ครับ คือคนที่เขาทำเพลง MV ตัวแรกเพลงเดบิวต์ของ
อืม
ATLAS คือ Mayday Mayday อะไรเงี้ยเขาก็เลยจะรู้จักตัวพวกเราดีอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เป็นคนแบบกวนๆอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยเขาก็
อ่า
ใช
เลยแบบถ่ายทอด่เพลงนี้ออกมาได้ดีครับผม
อืม อ่ะ พูดถึงอีกเรื่ ล่าสุดก็เพิ่งไปพนมเปญมาเป็นไง
ครับผม
สนุกมาก
บ้าง
ว้าว
โอ้โห
โหยัง
พูดไม่ถูกเลยเพราะว่าอ่ามันสนุกกันมาก
พูดไม่ถูกเลยครับ
ๆ ครับทั้งทั้งตอนที่พวกเรา
อืม
ATLAS เองได้ได้ได้ perform ให้กับชาวพนมเปญแล้วก็ได้ไปกับเพื่อนร่วมวง
ใช่
ใช
เรียกว่าเพื่อน่ร่วมวงปะ
พี่ป๊อปพี่ป๊อปเพื่อนเพื่อน T-Pop
อ่า โอ้ย
ทีป๊อปทีป๊อปพอ
เพื่อ T-Pop เพื่อที่
มีแค่นี้แหละ
เพื่อน
วงการวงการ
คือมันมันอยู่ด้วยกันจนเหมือนเป็นเพื่อนร่วมวงแล้ว
ใช่เออจริง
เออ
กับว่า
เออเขาบอกว่าเป็นวงเดียวกันเลยวันนั้น
ใช่ครับผม
ใช่
วันนั้นใช่
แล้วก็
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศแฟนๆให้การต้อนรับ
มันบรรยากาศเรียกว่าค่อนข้างที่จะชุ่มชื่น
อืม
ลูกตาครับเพราะว่าเรา
เออมีซึ้งๆนิดนึง
มีซึ้งมีซึ้งมีเพื่อนๆร้องไห้กันอะไร
เออเออเออ
อ่าใช
อย่างเงี้ย
ใครเป็นค่นเปิดก่อนร้องไห้จริงเหรอ
คือคือที่ร้องไห้เนี่ยเพราะว่าแฟนๆชาวกัมพูชานะครับเขาจัด fan project ให้
ใช่ครับ อ่า
ซึ่งแบบจะมีวิดีโอมี banner ให้แล้วพวกเราก็แบบซึ้งมากๆว่าแบบเราไม่น่าเชื่อวันหนึ่งเราจะมีแฟน inter fan เยอะขนาดนี้ครับผม
ใช่ แล้วก็เป็นครั้งแรกของบอย ATLAS ครับที่ได้ไป Asia tour เรียกได้ว่าเป็น
ใช่
Asia tour เลยก็ว่าได้นะครับผมก็
ใช่ครับ
อืม
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่มีคนแบบรอพวกเราเยอะขนาดนี้ครับ
อืมเห็นร้องเพลงบ้านเขาด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
กดยังไงใครสอนคะ
ไหนไหนเนี่ย
ใคร
นี่
เริ่มท่อนนักเรียน
ใครเป็นคนสอนเหรอ
มีแก่ให้ด้วย
เขาจิ้มกับมือเลยครับ
เออ
คือเราทำเขาเรียกว่าไงอะเราสร้าง standard ไว้ได้ดี
อ่าใช่
ในในเพลงของเพลงรอบที่แล้วที่เราสร้างในในเอ่อในไหนอะ TikTok
อ๋อ
ตอบ
ใช่
เออคนใช้เยอะ
เออ
ซึ่งวันนี้เราก็เลยต้องทำการบ้านสักนิดหนึ่งครับผมก็คือนั่งท่องเนื้อเพลงแล้วก็พยายาม
มี pattern อีก
คิดคิดท่าเต้นคิด pattern ให้มันแบบว่าคือจริงๆมันก็คือท่าของเขาแหละใช่แต่เราก็ทำมาแบบทำ
อ่า ใช่
pattern เจ็ดคนมีเปลี่ยนบล็อกมีร้องมี entertain ให้มันแบบว่าสนุกสนานครับผม
เออ ใช่ครับแต่
อ่า
ซึ่งก็คือยอดวิวเยอะอยู่
แต่อืม ใช่น่าวิวมากแล้วก็ท่าเต้นคือมีความแบบมันใกล้เคียงกับเราใกล้เคียงกับความเป็นตัวตน
เออใช่ใช่ ใช่ เรา
อืม
เออผมอืม
ชอบท่าเต้นแบบนี้
คือตอนซ้อมกันนะครับซ้อมเพลงอื่น ซ้อมเพลงตัวเองอะ
จะเครียดเหรอ
ทุกคนก็แบบเดินเดินเออแบบน้อยๆแบบผ่านๆไปพอแบบมาถึงเพลงนี้แล้วทุกคนแบบเฮ้ยพี่ภูมิเฮ้ยมึงอันนี้ขอมาอีกทีนึงนะขอทีได้ป่ะเอ้ย
แล้ว
ทำยังไงนะทำ
เป็น
ขอซ้อมหลาย
ยังไงนะ
เพลงแรกตั้งแต่เดบิวต์มาเป็นเพลงแรกที่พี่ภูบอกพวกมึงตั้งใจหน่อย
รอบ
เออ
มาเก็บลายกัน
เออ
ใช่
blocking เป๊ะ
ใช่แล้วตอน
เป็นครั้งแรกครับ
ตอนเต้นฮุกก็คือทุกคนมาเลยวู้อะไรอย่างงี้มาเต็ม
เออ
ใช่
กลัวเสียหน้า
ที่เลย
ใช่
กับครั้งที่แล้วเอ้ยให้มันดีกว่าครั้งที่แล้วใช่ไหมหรือยังไง
ต้องดีต้องดีต้องดี
ต้องดีครับต้องดีครับ
อืมอ่ะหลังจากนี้จะมีแผนทัวร์ world tour อีกอีกไหม
เวิลเลยเหรอฮะวัวเลยเหรอ
โอ้
ครับ
world tour
โวโวทัวร์เลยเห รอครับ
อาจจะเริ่มที่
Asia tour Asia tour
เอเชียทัวร์
ข้างบ้านก่อน
เออไปไหนต่อนะแต่หลังจากนี้ไปไหน
ใช่ครับ ก็สำหรับ
มีอินโดกับเวียดนาม
ใช่
ใช่ครับผมมีโดเวียดนามครับ
อ่า อืม อืมฝากแฟนๆประเทศที่เหลืออยู่หน่อย
ครับ ครับผมก็อยากจะฝากทุกๆคนด้วยนะครับโปรเจกต์ Hello Boy นะครับผมก็จะไปอีกสองสองประเทศนะครับผมนั่นคือ
อินโด
อินโดกับเวียดนามนะครับผมใครที่สะดวกก็ไปติดตามกันได้นะครับเราก็จะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆไปตาม
เวียดนาม ทุกประเทศมีเอ่ออะไรพิเศษพิเศษไปฝากทุกคนกัน
เอออะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น ใช่ครับส่วนส่วนคนที่ไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็รอเออส่งกำลังใจให้พวกเราทางออนไลน์ได้นะครับผม
Yeah.
อืม
เคอ่ะขออีกหนึ่งอย่างเห็นกล้องไฟไหมลูก
ครับ
ครับผม
ครับผม
อวยพรสุขสันต์วันสงกรานต์หน่อยพี่จูเป็นตัวแทนหน่อยลูก
ครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะอะไรอย่างเนี้ย
ห้าสี่สามสอง
เป็นอะไรวะเนี่ย ผมขอโทษโอเคครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมเดินทางไปไหนก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็เล่นน้ำอย่างปลอดภัยนะฮะระวังป่วยกันด้วยนะครับผมแล้วก็เอ่อกลับบ้านไปหาที่บ้านไปอยู่กับที่บ้านนะครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับในปีใหม่ปีนี้ครับ
สามสงกรานต์ครับ
อ่า ฝากมาร่วมงานนี้ด้วยที่ One Bangkok
อ่า
ครับผมก็ฝากมาร่วมงานนะครับ ใครที่แบบไม่มีอะไรทำวันสงกรานต์อ่ะ
เออ
สามารถมา One Bangkok ได้บอกเลยว่าฉ่ำสนุกมากๆแน่ๆครับ
ใช่ แล้วมีหลากหลายศิลปินด้วยนะมากกว่า 16 ศิลปินอ่ามีหลายๆวันแน่นๆกันไปเลยนะครับผมก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับ
ใช่
ใช่
ใช่ ระหว่างรอก็ช้อปปิ้งกินข้าวที่นี่ได้มีครบทุกอย่างครับผม
อ่า
ครบจบในที่เดียวครับที่ One Bangkok ครับผม
อ่า
เออ
อ่ะอ่ะอีกหนึ่งคำถาม
ครับผมได้เลยฮะ
อะไรอ่ะอ่ะถามความรู้สึกที่ได้เป็นหนึ่งในศิลปินที่มาร่วมงานในวันนี้หน่อย
อืม
ความรู้สึกที่ได้มาเป็นหนึ่งในศิลปินอ่ะ
ครับจะบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะจะบอกว่าทุกศิลปินที่มาคือศิลปินที่เก่งมี
เบอร์ใหญ่
ครับ
คุณภาพมากๆ
เลย
แล้วพอเรารู้ว่าเราได้เป็นหนึ่งในศิลปินที่มาเนี่ยคือ
ใช่
ก็คือไม่เก่งแล้ว
ก็คือตื่นเต้นมากครับผม แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะได้เอาเพลงใหม่ของเรามาเล่นที่นี่ที่แรกครับผม
อ่า
ครับ พูดถึงความประทับใจกับ One Bangkok
ครับผม มันแบบเออ One Bangkok คือ
ผมมาบ่อย
เฮ้ย
ผมมาบ่อยเลยเหรอจริงปะเนี่ย
พี่นายชอบพี่นายชอบ
ประทับใจทุกครั้งครับ
มาถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปอะไรอย่างงี้
มาแบบช้อปปิ้งกินข้าวถ่ายรูป
อ่า
แล้วก็เอาจริง ๆ ผมผมหลงทุกครั้ง และที่ที่มาบ่อยเพราะว่าอยากที่จะเดินให้ถูก
เออ
เออ
อยากที่จะแบบ
ใหญ่มากใหญ่มาก
ใช่แบบว่าอยากที่จะ survey
ให้ให้จำเส้นทางได้
อยากเดินให้ครบ
ให้มัน ทุกตึกทุก
ตอนแรก
เอออยากเดินให้
อะไร
ตอนแรกก็นึกว่าผมหลงมากนึกว่าเออหลงรักที่นี่
ครบ
หลงทางอ่ะ
มาก
เออ
มันใหญ่มากไงใหญ่มากเพราะ
ใช่มันใหญ่จริง
ใช่ใช่แต่ว่าใหญ่มากจริง
เพราะวันวันวันที่เปิดเราก็มาเปิดงานที่นี่ด้วยเนาะ
ใช่
อ่าใช่
ใช่ก็แบบดีใจมากๆครับผม
ใช่ทุกอย่างยิ่งใหญ่อลังการมากครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มากันของกินก็แน่นของช็อปก็แน่นนะครับผมก็จะบอกว่าสุดยอดมากๆครับผม
ครับ
ใช่
ครบจบ
ครับขึ้นแทนลูกรัก One Bangkok เลยเนาะ
โอ้ยสาธุครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ๆอันนี้ปีแรกใช่ไหมสงกรานต์แสดงว่ามีปีสองปีสามปีสี่ปีห้า
ปีแรก อ่า
เล่นกันให้เปื่อยไปเลย
ไม่ต้องมาทุกเทศกาล
เออ โอ้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
โอ้ย
เดือนหน้าก็ดิวแล้วนี่ใช่ไหม
เออจองคิวแล้วเหรอ
เข้าวัดเข้าวัดจากงานนี้แหละเข้าวัดจากงานนี้แหละเออ
อ๋อเหรอเหรอ
โอเค เรียบร้อยฮะเด็กๆ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันแรกที่เราสั่งสูตรด้วย
เป๊ะ
อ๋อไปเหรอ
จบแล้วมันมีบวม
ทำนิ่งไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
ห้าหกเจ็ดแปดเป๊ะ
พร้อมกันเลยเลยพร้อมกันเลย
เราทำอย่างงี้ป่ะ
Five six seven and
เป๊ะ
เรื่องสภาพหน้าผมพี่นี่ยังเป๊ะ
ของแท้
ทำมาสาวลงเรื่องนี้คงไม่ต้องเอ๊ะอู้อะไรมันจะขนาดนี้ต้องตะเบะให้เพราะพี่ยังเป๊ะใช่เป๊ะใช่
ครับครับ
ของแท้
เป็นนี่เป็นแรปเปอร์
มีครับ
ไอ้ยขอสัมภาษณ์เลยครับ
เออ
คือคือคือถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดทุกคนไปฟังเพลงนะครับ ท่อนท่อนฮุกสามเนี่ยมันจะเป็นฮุกที่พิเศษมาก
เฮ้ยยังไง
ผมอุตส่าห์ใส่ ad-lib
เออ
ปกติถ้าเป็นเพลงอื่นพวกเราเนี่ยมันจะแบบ yeah let's go
Yeah, come on เออ
เพลงนี้ ad-lib เป็นแบบโคตรเป๊ะ เป๊ะจัด
เฮ้ย
ของแท้
เฮ้ย
ไปฟังกันด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ไปหาดูครับ ขอโทษครับเลยเหรอ
ขอบอ่ะไปขอบคุณครับ
ครับครับ